อย่างลั่นเลย โอเคตีห้าสามสิบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับวันนี้ผมจะเดินทางจากบ้านไปที่กรุงเทพนะครับ ระยะทางประมาณหกร้อยยี่สิบกิโล ออกจากบ้านตีห้าสามสิบนะครับ อันนี้ผมว่าจะเอารถไป ลบโค้ดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ร้านพี่บอลนะครับร้าน บี บี Workshop เนาะ รังสิตคลองสาม ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับดูล้างรถสะเอี่ยมเลยนะครับตั้งแต่ไปลุยฝน พายุเมื่อวานนะครับตกแรงมากนะครับก็ระหว่างทางผมจะเจออะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็จะวิ่งเข้าเส้นขอนแก่นโคราชสระบุรีเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้จะไปแบบเรื่อยๆนะไม่ไม่ได้เร่งมากนะ เอาแบบชิวๆยืนพื้นสักไม่เกินร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย เหลือแรงรถไว้เร่งแซงแค่นั้นแหละครับ แต่มันมันบิดนิดเดียวก็แซงได้แล้วจริงๆ รอบนี้ผมก็ติดตั้งตัวช่องชาร์จ ยู เอส บี ตรงรุ่นด้วยอ่าก็สะดวกสบายขึ้นอีกนะครับวันนี้ ไปยาวๆครับ เดี๋ยวปรับเป็น เอเวอเรสต์กินน้ำมันก่อน พอเดี๋ยวตัดเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ พังโคนแล้วจ้า เหลืออีกห้าร้อยเก้าสิบ กิโลประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเข้าสว่างแดนดินหนองหานกุมภวาปี ขอนแก่น กันต่อนะครับไป let's go เลี้ยวขวาจะเป็นซีสตาร์นะครับ เป็นคาเฟ่เครื่องบินเนาะ อันนี้ผมก็มาถึงอำเภอสว่างแดนดินแล้วนะครับ สวยมากถนนสายนี้ feel ออโตบาน ออโตบานเยอรมนีสว่างแดนดิน <laughs> ถนนขูดอีกแค่ โอ้โห ถึงหนองหานแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ถึงหนองหานแล้วนะครับแล้วผมก็จะเลี้ยวเข้าไปกุมภาวาปีเลยนะครับทีนี้ โอ้ โว้ ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบ โอ้ซัดหมดปอกเลยเนี่ย ร้อยสามสิบโอ้โหเอาเรื่อง วิ่งมาแบบเลเดอร์เลยอะ ถึงกุมภาวาปีแล้วนะครับ โอ้ เวฟวิ่งร้อยยี่สิบเลยเหรอเนี่ย เกิน โอ้ไม่ได้ผ่านเส้นนี้นานมาก ดูครับ รถไฟกำลังมาด้วย โอ้โห <coughs> เย่เย่ออกถนนใหญ่แล้วครับ Let's go เดี๋ยวเข้าขอนแก่นเลยนะครับ เลยน้ำพองกับอะไรนะ เขาสวนกวาง ถึงเขาสวนกวางแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายไปนี่จะเป็นสวนสัตว์ ขอนแก่นนะครับ เขาสวนกวาง มาแล้วนะครับ ก่อนถึงขอนแก่นเดี๋ยวจัดเต็มถังก่อน ถังที่สองละอืออืออือ โอเคครับ ไปกันต่อเนาะอีก สี่ร้อยห้าสิบสี่ กิโล แวะเปลี่ยนชิลแล้วก็ใส่ เอ็น ดี Filter ตั้งค่าเป็นโปรนะครับกล้อง ยาวๆครับผม นี่ตรงที่ให้เล่นน้ำของอำเภอน้ำพอง อ่า let's go วัดป่าคำหัวช้าง โอเคครับ ถึงขอนแก่นแล้ว อันนี้ผมจะออกเลี่ยงเมืองนะครับ มันจะเป็นชุมแพนครราชสีมาเนาะ โอเค นี่ ไปทางเลี่ยงเมือง ถ้าเข้าเมืองนี่บอกเลยว่ารถติดนะครับ แล้วก็ไฟแดงเยอะมากนะครับขอนแก่น อ่า let's go เดี๋ยวออกจากขอนแก่นกันนะครับ แล้วก็ผ่านทางบ้านไผ่เนาะ ขอนแก่นแล้วครับ ผ่านบ้านไผ่กับเมืองพลเนาะ แล้วก็เข้าโคราชเลย ถ้ามาแต่เช้าผมจะเข้าตัวเมืองอยู่นะ แต่นี้มาสายก็เลยวิ่งบายพาสเอานะครับเลี่ยงเมือง Let's go บ้านไผ่แล้วก็เมืองพล นั้นท่อไอเสียแล้วนะ โอ้ ท่อไอเสียเวฟร้อยข้างหน้าโคตร สั้นนะครับ ดูสั้นๆเลยอะ มีแต่คออะ โหดโคตร ดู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  เฮ้ย อย่างลั่นเลย โอ้เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย โอ้ ใหญ่มาก นี่ครับน้องมาทักครับน้องไทยโคราชนะเนี่ย ขี่อะไรนะหกห้าศูนย์ใช่ไหม โอเคครับเดินทางปลอดภัยน้อง ไปเราไปกันต่อนะครับอีกสามร้อยกว่าโล โอ้ไหวไหมเนาะ กินข้าวอิ่มๆแล้วแบบอยากนอนเลยได้ป่ะเนี่ย อุ๊บไม่ลืมอะไรเนาะ เดินทางต่อกินข้าวเสร็จแล้ว นั่งกินเกือบชั่วโมงหนึ่งอะ ออกจากอำเภอบ้านไผ่แล้วนะครับ เฟ่เครื่องบินโคราชเหรอเนี่ย อำเภอศรีดา โอ้โห นี่ ใกล้จะเข้าโคราชแล้วนะครับ นี่ได้เห็นอันนี้เขาเรียกอะไรน่าจะโรงสีไหมเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเห็นตรงนี้ก็คือใกล้ถึงโคราชแล้วนะครับ อีกยี่สิบแปดกิโล อีกสองร้อยสามสิบหกกิโลนะครับ ระยะทางเท่าบ้านไปขอนแก่น แต่ว่ารถมันติดอ่ะมันเลย ช้าๆค่อยๆไปแหละ จะออกจากโคราชนะครับอันนี้เป็นเลี่ยงเมืองเนาะเลี่ยงเมืองโคราชจะไปสระบุรีนะครับ โอ้ อันนี้เอาไว้ขึ้น เอ็ม หก หรือเปล่าเนี่ย วู้ฮู้ เอ เอ็กซ์ สิบ อาร์ สีแดงซะด้วย หุ่นเหล็กโคราช ไม่ได้แวะอีกแล้ว ทางจะผ่านลำตะคองแล้วนะครับ ลำตะคองแล้วจะเข้าสระบุรีเนาะ ระหว่างทางก็เจอกลุ่มบิ๊กไบค์ขี่สวนด้วยนะครับ น่าจะไปเที่ยวกัน ข้างบนจะเป็นทางด่วน เอ็ม หก นะครับ แต่ไม่มีห้องน้ำนะ ต้องเติมน้ำมันเต็มถังนะถ้าจะขึ้นไปอ่ะ จะไปเขายายเที่ยงต้อง ถ้าจะไปเขายายเที่ยงต้องเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้นะครับ ว้าว รอบนี้มาช่วงหน้าร้อนนะครับ ปีก่อนมาหน้าหนาว หน้าร้อนก็จะเป็นอีกฟิลเลย ใบไม้เป็นสีออกน้ำตาลเหลือง อืม ลำตะคอง พวกรถสิบล้อก็จะเยอะหน่อยนะครับเส้นนี้ พอดีเลยจอดเก็บสายชาร์จก่อนครับแบตเต็มละ ช่วงโอ้โหดูวิว รอบนี้มาหน้าร้อนนะครับ อ่าลำตะคองแล้วเว้ย อีกหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโล โหน้ำแห้งหมดแล้วอ่ะ อันนั้นน่าจะรางรถไฟมั้งน่ะ ดูครับข้างบนก็มีนะคนที่ใช้เนาะเส้น เอ็ม หก มันก็สะดวกอีกแบบนึงนะถนนก็เรียบด้วย แต่ว่ามอไซค์กับบิ๊กไบค์ขึ้นไม่ได้นะ วู้พี่เทค ไปเที่ยวแน่เลยกระเป๋าเบ้อเร่อเลยครับ ภูเขา สระบุรี อันนี้นครนายกหรือเปล่า เขาใหญ่จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เลยมาแล้วเขาใหญ่เอ้ย ยังนี่หว่าปากช่องเนาะเขาใหญ่ ผม รถอย่างเยอะเลยวันศุกร์ รู้เรื่องยิ่งวันเสาร์นี่ไม่ต้องสืบเลยนะเนี่ย โอเคก็จะออกจากสระบุรีแล้วนะครับ รถก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมก็จะ เอากระจกวิ่งเลนนี้กลางออกละ ได้ใช้สักทีรถติดๆจะได้ดูนะครับเวลาเราขับแซงขับมุดอย่างเงี้ย อ่ายิงยาวไปที่ร้าน บี พี Workshop ของกลุ่มพี่บอลกันเลยนะครับ อีกเจ็ดสิบสองกิโล ถึงปุ๊บเดี๋ยว เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็น่าจะลบโค้ดด้วยนะครับวันนี้ ถึงรังสิตแล้วครับวู้ ก็ออกตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับถึงนี่ประมาณเที่ยงเนาะ ถึงนี่เที่ยงก็ไปตีกันเอานะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ผมมาเรื่อยๆนะ ยืนพื้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า ค่าน้ำมันอ่า แปดร้อยกว่าบาทนะครับ ระยะทางหกร้อยสามสิบกิโล อันนี้เดี๋ยวผมจะตรงไปที่ บี พี Workshop เลยนะครับ ร้านพี่ๆนะครับ ก็ต้องไปรังสิตคลองสามนะครับ ไม่โดนแผ่นดินไหวใช่ไหมเนี่ย
เอาเสร็จแล้วเหรอ เร็วเกิน กอง อา สาม นะครับใช่ไหมที่เอามาให้โอเคเนาะเร็วมากแป๊บเดียว